คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 29 พฤศจิกายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ประจำเช้าวันพุธครับเป็นศึก In Season Tournament ครับเป็นการพบกันระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทวันนี้เปิดบ้าน FTX Arena 7 โมงครึ่ง ต้อนรับการเยือนของทีมแกร่งในสายตะวันออกอย่างพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ โดยโค้ชของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับยังเป็นโค้ชจอมเก่าเอริกสโปสตราครับวันนี้จะได้ดวลกับเอเรียนกริฟฟินของมิลวอกกี้ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ครับดูผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ฮีทครับก็แพ้มา 2 เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนบรุกลินเนสแล้วก็แพ้ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 97-112 ครับโดยเกมนั้นได้พักทางด้านจิมมี่บัตเลอร์ไว้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บพอสมควรครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นสำรองอย่างเคเลบมาติน 22 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับแล้วก็เจมี่จาเกวสจูเนียร์ครับ 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และโจสริชาร์ดสัน 11 แต้ม 5 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับก็แพ้บรุกลินเนสไปครับในเกมที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายครับ ส่วนผลงานของพญากวางมิลวอกกี้บัคส์เกมล่าสุดเปิดบ้านเจอกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ครับแล้วก็เอาชนะไปได้ตามคาดครับพอร์ตแลนด์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับในฤดูกาลนี้เล่นไม่ดีครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพญากวางยานิสอันเทโทคอมโป 33 แต้ม 16 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลอีกแล้วครับส่วนคู่หูคนใหม่อย่างดาเมียนลิลลาร์ดครับกดไป 31 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์สุดท้ายมิลกี้บัคชนะพอร์ตแลนด์แบบไม่ยากครับ ผู้เล่น RotoWire ส่งมาแล้วเจ้าบ้านวันนี้ครับพอยการ์ดไมอามี่ฮีทใช้เป็นไคลาวรี่จะได้ดวลกับมหาเทพเดเมียนลิลลาร์ดครับตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามก็คงต้องยกให้กับทีมเยือนครับเดเมียนลิลลาร์ดดีกว่า ชูติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนเดนแคนโรบินสันครับจะได้ดวลกับมาลิกบิสลีย์ของมิลวอกกี้บัคส์ครับส่วนตัวนะฮะวันไหนที่เดนแคนโรบินสันเข้าฟอร์มถือว่า 3 แต้มแม่นกว่าครับ ไปที่ small forward นะฮะเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับวันนี้ด้วยทรงผมนี้ครับจะได้ดวลกับคริสมิดเดิลตันของทางด้านมิลวอกกี้บัคส์ครับแม้ชื่อชั้นของคริสมิดเดิลตันจะไม่ธรรมดาแต่ถ้าเทียบกับจิมมี่บัตเลอร์ครับจิมมี่บัตเลอร์เก่งกว่าครับ Power Forward เป็นเฮวูดไฮสมิธครับดาวรุ่งของไมอามี่น่าจับตามองครับแต่ศึกหนักต้องดวลกับพญากวางยานิสอันเตโทคอมโปครับยานิสเหนือกว่าชัดเจน และไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับเจ้ายักษ์แบมอเดบายอจะได้ดวลกับเจ้ายักษ์ของมิลวอกกี้บัคครับคือทางด้านบรูคโลเปสครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีสุดๆแต่ส่วนตัวคิดว่าครบเครื่องกว่าคือแบมอเดบายอ ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับเจ้าบ้านมีคนสำคัญมือยิง 3 คะแนนอย่างเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับเจ็บข้อเท้ายังไม่สามารถกลับมาได้ครับกลับมาน่าจะธันวาคมครับส่วนมิลกี้บัคส์ครับเป็นสำรองอย่างเจ้าเจคราวเดอร์ครับก็จะไม่มีชื่อในสนามวันนี้เช่นกันครับสำหรับเจคราวเดอร์ และนี่เป็นผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกไมอามี่ฮีทครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยไคลารีดันแคนโรบินสันจิมมี่บัตเลอร์เฮวูดไฮสมิธและแบมอเดบายอครับตอนนี้รั้งอันดับ 3 นะฮะในกลุ่มนี้ครับในศึก In-Season Tournament ชนะ 2 แพ้ 1 ครับส่วนมิลกี้บัคส์ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยดาเมียนลิลลาร์ดมาลิกบิสลีย์คริสมิโดตันยานิสอันเตโตคอมโปและเจ้ายักษ์บรูคโลเปสครับมิลกี้บัคส์ครับรั้งอันดับ 1 ในกลุ่มนี้ครับในศึก In-Season Tournament ลงเล่น 3 เกมชนะรวดครับจับคู่ matchup วันนี้น่าสนใจสุดๆครับจิมมี่บัตเลอร์ฤดูกาลนี้กดไป 20.7 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 46% ครับวันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพพญากวางยานิสอันเทโตคอมโปครับ 29.9 แต้มต่อเกมครับ rebound ต่อเกมได้ถึง 10.6 ครั้งและมีเปอร์เซ็นต์ field goal ถึง 59% ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มยอดเยี่ยมจริงๆในฤดูกาลนี้ครับทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับไมอามี่ฮีทมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการทำศึกกับมิลวอกกี้บัคในเกมนี้ครับสถานการณ์ของไมอามี่ฮีทครับต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อลุ้นโอกาสในการเข้ารอบต่อไปครับเพราะฉะนั้นแม่ทัพอย่างจิมมี่บัตเลอร์ครับรวมถึงแบมอเดบยอคงต้องรวมพลังเต็มที่ครับเพื่อสู้กับยานิสและเดเมียนลิลลาร์ดวันนี้ขอชอบมวยรองครับถ้าไมอามี่แพ้คงแพ้ไม่เกิน 3 แต้มกัดฟันเลือกครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ